สวัสดีครับ ผมนายกิติทัศน์ โพวิชิต รหัส หนึ่งหนึ่งหกศูนย์สี่ศูนย์สี่หกสองศูนย์ห้า เจ็ด ครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรมเครื่องคิดเลขครับ โดยเขียนโดย Sharp Developer ครับ บรรทัดแรกนะครับ เราจะสร้างตัวแปร สอง ตัวแปรนะครับ จะเป็น float นะครับ ให้เก็บค่าเป็นทศนิยมได้นะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองเป็น string นะครับ เก็บค่าเครื่องหมายครับ ต่อไปนะครับ button นะครับ หนึ่งถึงเก้า เนี่ย ก็จะเป็น button ตัวเลขนะครับ ก็กดเลขหนึ่ง ได้เลขหนึ่ง แล้วก็กดเลขสอง ได้เลขสอง ยันเลขเก้าไว้นะครับ ส่วน button ที่สิบนะครับ จะเป็นปุ่มเคลียร์ครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ย จะเป็นปุ่มเครื่องหมายครับ หารคูณบวกลบ ส่วนปัจจัยหลักนะครับ หรือหัวใจของเครื่องคิดเลขเนี่ย จะอยู่ที่ button สิบห้า ครับ เครื่องหมายเท่ากับ โดยเราจะมีหลักการตรงที่ถ้า what เท่ากับบวกนะครับ ก็จะเอา input สอง input นะครับ มาบวกกัน แล้วก็แสดงใน text number นะครับ text number ที่นี้ก็คือ text ที่แสดงช่องคำตอบครับ โดย what เนี่ย จะเป็นเครื่องหมายครับ โดยสมมุติเรากดบวกก็จะเก็บค่าบวกนะครับ กดลบก็เก็บค่าลบครับ ต่อไปนะครับก็ button สิบหก นะครับ จะเป็นจุดทศนิยมครับ สิบเจ็ด จะเป็นศูนย์ ต่อไปเรามาลองเปิดโปรแกรมใช้งานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาบวกลบคูณหารกันก่อนนะครับ สามสิบหกจุดสองสาม ลบ หกจุดสามห้า นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ คูณบ้างครับ คูณสาม แล้วก็ลบยี่สิบห้า หารสอง โอเคครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาปุ่มเคลียร์บ้างครับปึ๊บ ขอจบการนำเสนอเครื่องคิดเลข ขอบคุณครับที่รับชม